คอร์รัปชันคือต้นทุนของประเทศ ต้นทุนของสังคม การใช้งบประมาณที่สูงขึ้น คุณภาพของสินค้าและบริการต่ำลง สร้างความไม่เป็นธรรมให้กับสังคม ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศ คอร์รัปชัน การยักยอก การตกแต่งบัญชี การขู่กรรโชก การเล่นพรรคเล่นพวก การจ่ายเงินใต้โต๊ะ การซื้อขายตำแหน่ง การฟอกเงิน การใช้ตำแหน่งหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐ เอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทตนเอง และยังมีอีกหลายรูปแบบ ข้อมูลล่าสุดจากเบอร์แบงก์ประมาณการว่าการทุจริตคอร์รัปชันสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจและสังคมกว่า สามล้านล้านบาท
ภาพลักษณ์คอร์รัปชันไทยในสายตาของต่างชาติอยู่ในระดับย่ำแย่ ตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีที่องค์กร Transparency International จัดทำดัชนีภาพลักษณ์คอร์รัปชันหรือ ซี พี ไอ เปรียบเทียบกันระหว่างประเทศต่างๆทั่วโลก โดยคะแนนเต็ม สิบ ประเทศไทยมีคะแนนอยู่ระหว่าง สองจุดแปด ถึง สามจุดแปด มาโดยตลอด อีกทั้งเมื่อเปรียบเทียบประเทศในเอเชีย ไทยมีปัญหาคอร์รัปชันระดับรุนแรงมากถึงมากที่สุด รัฐไทยมีความพยายามแก้ปัญหาน้อยถึงน้อยที่สุด ขณะที่คนไทยมีความอดทนต่อปัญหาคอร์รัปชันมากถึงมากที่สุด การติดตามแนวโน้มสถานการณ์ความรุนแรงของคอร์รัปชันในประเทศไทย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยได้พัฒนาตัวชี้วัดสถานการณ์คอร์รัปชันในประเทศไทย Corruption Situation Index หรือ ซี เอส ไอ โดยสำรวจความเห็นจากกลุ่มประชากร สาม กลุ่ม จำนวน สองพันสี่ร้อย ตัวอย่าง คือประชาชนทั่วไป ผู้ประกอบการ และเจ้าหน้าที่รัฐในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พบข้อมูลยืนยันว่า นับวันสถานการณ์ยิ่งเลวร้าย โดยภาพรวมคะแนน ซี เอส ไอ อยู่ในระดับ สามจุดห้า จากคะแนนเต็ม สิบ กลุ่มผู้ประกอบการร้อยละ แปดสิบห้าจุดเก้า ตอบว่าต้องจ่ายเงินใต้โต๊ะให้ทางราชการ อัตราการจ่ายเงินใต้โต๊ะอยู่ระหว่างร้อยละ สามสิบถึงสามสิบห้า ของวงเงินงบประมาณโครงการ อนุมานได้ว่าจากฐานงบประมาณ สองจุดสี่ ล้านล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะเกิดความเสียหายจากคอร์รัปชัน คิดเป็นประมาณร้อยละ สองจุดสองห้า ถึง สองจุดหกสาม ของ จี ดี พี การสำรวจ ซี เอส ไอ สาม รอบ พบว่ากลุ่มตัวอย่างเห็นว่าสถานการณ์คอร์รัปชันเพิ่มขึ้นร้อยละ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบแปด และ เจ็ดสิบเก้า ตามลำดับ แม้ว่าหน่วยงานรับผิดชอบหลายฝ่าย ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม จะใช้ความพยายามในการแก้ไขตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แต่ก็ไม่ได้ทำให้ปัญหาลดน้อยหรือเบาบาง จากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ ปปช.แถลงว่ามีคดีเหลือค้างเพิ่มขึ้นจาก สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า คดี เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด คดี ซึ่งคิดเป็นอัตราพอกพูนประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ คดีต่อปี
คอร์รัปชันมีแต่ทวีความรุนแรง กลไกการโกงกินมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น มูลค่าความเสียหายเพิ่มขึ้นอย่างน่าสะพรึงกลัว ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สูญเงินกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท จากการที่นายรักเกียรติสุขธนะ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ทุจริตการจัดซื้อยาและเวชภัณฑ์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สูญเงิน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท จากการแก้ไขสัญญาสัมปทาน ไอ ที วี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สูญเงินกว่า สี่พันสามร้อย ล้านบาท จากการทุจริตการจัดซื้อจัดจ้าง ระบบสายพานลำเลียง และเครื่องตรวจจับระเบิด ซี ที เอ็กซ์ เก้าพัน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ อายัดทรัพย์จากการทุจริตคอร์รัปชันเป็นเงินกว่า หกพันห้าร้อย ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สูญเงินกว่า สองหมื่นสามพัน ล้านบาท จากการทุจริตโครงการบ่อบำบัดน้ำเสีย ตำบลคลองด่าน เพียงไม่ถึงสิบคดี ก่อให้เกิดความเสียหายสูงถึงประมาณ แปดหมื่นสองพัน ล้านบาท ความสูญเสียจากเงินจำนวนนี้ สามารถทำให้เด็กนักเรียนเกือบ ห้า ล้านคน เสียโอกาสได้เรียนฟรี สิบห้า ปี เสียโอกาสสร้างอาคารเรียนขนาด สอง ชั้น แปด ห้องเรียนกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน หลัง เสียโอกาสสร้างสถานีอนามัย มูลค่า สองจุดเจ็ด ล้านบาท กว่า สามหมื่น แห่ง เสียโอกาสสร้างถนนคอนกรีต เพื่อการขนส่งพืชผลทางการเกษตรกว่า สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตร ความสูญเสียเหล่านี้ยังส่งผลต่อการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ สูญเสียโอกาสทางการแข่งขัน การลงทุน และการค้าระหว่างประเทศ ประเทศไทยของเราต้องสูญเสียจากการคอร์รัปชันไปอีกเท่าใด
รากเหง้าที่ลึกที่สุดของปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในสังคมไทย อยู่ที่จิตสำนึกและวิธีคิดของคนไทย งานวิจัยทางสังคมวัฒนธรรมหลายชิ้นยังชี้ว่า สังคมไทยมีวัฒนธรรมแบบหลวม คนไทยมีความผูกพันในชุมชน ประเทศชาติ และสมบัติสาธารณะในระดับต่ำ ในส่วนลึกแล้ว สังคมไทยเป็นนักปฏิบัตินิยม ไม่ใช่นักอุดมการณ์ ค่านิยมแบบบุญคุณนิยม พวกพ้องนิยม อำนาจนิยม และสุขนิยม ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อแบบแผนทางความคิดของคนไทย ที่ทำให้ยอมรับคอร์รัปชันได้ง่าย ขณะที่บทบาทและความพยายามของปปช.ในการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ชาติด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อสร้างความเป็นเอกภาพและบูรณาการในการเอาชนะปัญหาและต่อความเคลื่อนไหวของภาคธุรกิจเอกชนและองค์กรภาคีที่ประกาศตัวไม่ยอมทนต่อวิกฤตคอร์รัปชันอีกต่อไป ระบบป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันคือโอกาสและความท้าทายที่ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนอย่างจริงจัง เพื่อหยุดวิกฤตคอร์รัปชันที่เรื้อรังในสังคมไทยมายาวนาน และเพิ่มภาพลักษณ์ความโปร่งใสให้กับประเทศไทยอย่างแท้จริง
จริงหรือมีคอร์รัปชันที่สร้างความเจริญได้ จริงหรือที่ธุรกิจไม่สามารถแข่งขันได้ถ้าไม่จ่ายใต้โต๊ะ จริงหรือที่เราจะรับสินบนเล็กๆน้อยๆได้และไม่เกินเลยไปสู่การกอบโกยอย่างไม่มีที่สิ้นสุด จริงหรือที่ปัญหาคอร์รัปชันเป็นเพราะนักการเมือง ข้าราชการ และนักธุรกิจสมคบคิดกันเท่านั้น ในขณะที่เด็กนักเรียนยังลอกข้อสอบ คนทำผิดกฎจราจรก็ยังยัดเงินให้ตำรวจ และจริงหรือถ้าจะแก้ปัญหาคอร์รัปชันได้ก็ต้องไม่เหลือความเป็นคนไทย เพราะคอร์รัปชันอยู่ในวิธีคิดและในวัฒนธรรมของเรา
จะทนให้คนโกง กิน ประเทศของเราต่อไปไม่ยอมแพ้ แล้วร่วมกันสร้างความเปลี่ยนแปลง อย่ายอมแพ้ให้กับความเลว อย่ายอมรับการโกงกิน อย่ายอมให้การคอร์รัปชันทำลายอนาคตของประเทศ ตัวเราและลูกหลานของเรา คุณจะทำอย่างไร